งานทั้งหมดเลยไปถึงหลังบ้านเลย เราใช้เสาเข็มไมโครไพล์ i18 นะครับ ซึ่งเราสามารถดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นงานก่อผนังทำห้องแบบนี้สวยๆแบบนี้ก็ทำได้ หรือจะเป็นงานหลังบ้านที่เป็นระแนงโป่ง ก็ใช้เสาเข็มเดียวกันได้ ถ้างบประมาณคุณมากพอ แต่ถ้างบประมาณคุณไม่มากพอ เราก็ปรับเปลี่ยน เช่น ถ้าเป็นงานน้ำหนักเบาเราก็เปลี่ยนเสาเข็มได้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบาย ผนังตรงนี้นะครับ เราทำการก่อผนังด้วยอิฐมวลเบา และก็ทำการฉาบเรียบ จากนั้นเมื่อฉาบเรียบแล้ว เราก็มาทำการ skim coat นะครับ ก็คือ skim ผนังให้เรียบเนียนเหมือนกับในบ้านของคุณเลย ด้านบนสุดนะครับ เรามุงด้วยแผ่นเมทัลชีทฉนวน PU โฟมมีการเว้นระยะจากรั้วตามกฎหมายด้วยคุณผู้ชมนี่ เว้นระยะจากรั้ว 50 เซนติเมตรตามกฎหมายเลยนะครับ ด้านบนอันนี้เป็นไม้ระแนงนะครับ แต่เป็นไม้ระแนงไฟเบอร์ซีเมนต์มันจะต่างจากฝ้าระแนงที่ผมเคยทำนะ ไม้ระแนงแบบนี้มันจะมีความหนา สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านสราญสิริรังสิตหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
โอ้หลังนี้ต้องคุณผู้ชมต้องบอกงี้เลยว่าใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าคุณลูกค้าเราเนี่ยก็ให้ความเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับ ให้เราต่อเติมรอบบ้านเลยคุณผู้ชม เอาว่าเกือบรอบแล้วกันเป็นตัว L อ่ะข้างบ้านฝั่งเนี้ยแล้วก็ไปถึงหลังบ้านฝั่งนู้นเลยนะครับ แต่ข้างบ้านตรงนี้เป็นสวนหย่อมเนาะวันนี้จะพาเดินดูรอบๆเลย งานหลังเนี้ยตอนเนี้ยใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ประมาณสัก 85% แล้วเหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ติดตั้งประตูนะวันนี้อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ยังไง แต่ก็จะพาไปให้ความรู้แบบเต็มที่เลยว่าส่วนไหนควรใช้เสาเข็มอะไร หน้างานเป็นยังไงเผื่อได้ไอเดียไปตกแต่งบ้านของคุณเองนะครับ บ้านสมัยนี้อย่างที่ผมเลยทราบไปหลายครั้งแล้วว่า เขาจะทำหน้าบ้านกว้างๆแล้วก็ตัวบ้านสั้นๆคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีหรือแต่อย่างใดนะ ต้องบอกว่าบ้านสมัยก่อนนะครับ หน้าบ้านเป็นไงแคบท้ายลึก แต่เดี๋ยวนี้ท้ายสั้นนะครับ เนื่องจากปัจจุบันนะครับ คุณทำหน้าบ้านกว้าง บ้านคุณก็ดูเป็นไง ใหญ่โตโอโถงใช่ไหมที่สำคัญก็คือคุณมีพื้นที่ที่ติดกับถนนเนี่ยหน้าบ้านของคุณเนี่ยเยอะขึ้นกว้างขึ้นนะครับ บ้านคุณก็จะดูอลังการดูใหญ่ และสามารถจอดรถยนต์ได้ 2 คันแบบสบายๆเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวโครงการนี้ แต่จะมารีวิวงานตัวเองเนาะแต่อยากอธิบายให้ฟังว่า บ้านสมัยใหม่เป็นอย่างนี้คุณต้องยอมรับและเข้าใจนะครับซึ่งพอคนสมัยเก่ามาซื้อก็มักจะติกันว่าทำไมบ้านสั้นจังยกตัวอย่างง่ายๆเช่นคุณพ่อคุณแม่ผมมาเห็นบ้านอย่างเงี้ยทำไมท้ายสั้นจังอะไรมาเนี้ยก็เขาดีไซน์มาแบบนี้และพื้นที่ตารางวาที่ดินเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะด้วยเพราะว่าเขา จากเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมที่ดินก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วยเนื้อที่ตารางวาเท่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ด้านข้างคุณผู้ชมด้านข้างตรงนี้ เราต้องบอกงี้นะว่า งานทั้งหมดเลยไปถึงหลังบ้านเลยเราใช้เสาเข็มไมโครไพล์ i18 นะครับซึ่งเราสามารถดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นงานก่อผนังทำห้องแบบนี้สวยๆแบบนี้ก็ทำได้หรือจะเป็นงานหลังบ้านที่เป็นระแนงโป่งก็ใช้เสาเข็มเดียวกันได้ถ้างบประมาณคุณมากพอแต่ถ้างบประมาณคุณไม่มากพอเราก็ปรับเปลี่ยนเช่นถ้าเป็นงานน้ำหนักเบาเราก็เปลี่ยนเสาเข็มได้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายซึ่งหน้างานตรงนี้คุณผู้ชมเรามี terrace ออกมานะ terrace แล้วก็มีกันสาดด้วยนะครับใครที่จะทำการต่อเติมนะครับแล้วคุณจะทำหลังคาเสมอกับผนังตรงนี้หรือทำเสมอกับประตูตรงนี้นะครับอนาคตจะมีประตูมาใส่ใช่ไหมฮะทำเสมอกันและคุณไม่มีกันสาดยืดออกมาคุณระวังนะอนาคตเวลาฝนตกมันจะสาดเข้าไปในห้องของคุณนะครับตรงนี้มี terrace ออกมามีกันสาดยืดออกมาอย่างน้อยๆผมขอ1 เมตรก็ดีนะครับเดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชม ห้องนี้จะเป็นห้องคล้ายๆห้องอเนกประสงค์อยู่ข้างบ้านนะครับซึ่งตรงนี้อนาคตก็ต้องสามารถ กั้นได้อะไรได้นะครับจริงๆเราสามารถก่อผนังได้เลยนะแต่ถ้าไม่ก่อผนังมันจะดูโปร่งดูโล่งกว่าโดยการติดประตูกระจกสไลด์เลยนะครับก็ติด2จุดจุดหน้ากับจุดนี้2จุดได้เลยนะครับตรงนี้เราเตรียมเสามาให้แล้วเป็นเสาเหล็กกล่องซึ่งสามารถเอาอลูมิเนียมมาประกอบได้เลยนะครับข้างบนเราเทเอ็นทับหลังเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็มีเอ็นทับหลังเรียบร้อยนะโอเคผนังตรงนี้นะครับเราทำการก่อผนังด้วยอิฐมวลเบาและก็ทำการฉาบเรียบจากนั้นเมื่อฉาบเรียบแล้วเราก็มาทำการ skim coat นะครับก็คือ skim ผนังให้เรียบเนียนเหมือนกับในบ้านของคุณเลยอย่างบ้านหลังนี้คุณผู้ชมหลัก10 ล้านใช้ skim coat เหมือนกันนะครับเราก็ใส่ skim coat ให้ด้านบนนะครับเป็นฝ้าฉาบเรียบเนาะฝ้าฉาบเรียบอันนี้ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันหลายๆโครงการก็ใช้ฝ้าฉาบเรียบเกือบหมดแล้วฝ้า T-bar ไม่มีใครใช้แล้วนะครับน้อยมากเลยด้านบนสุดนะครับเรามุงด้วยแผ่นเมทัลชีทฉนวน PU โฟม บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยผมรู้ได้ยังไงนี่เลยเพราะว่าเป็นหลังคาชนิดเดียวกันคุณผู้ชมนี่ เมทัลชีทฉนวน PU โฟมปัจจุบันนะเขาฉนวนน่ะสามารถเลือกสีได้นะก็จะมีสีขาวสีเงินนะครับผมแนะนำนะ อย่าไปเลือกสีอื่นสีเงินเนี่ยผมมองนะ มันค่อนข้างโอเคที่สุดแล้วแต่ถ้าเป็นสีขาวนะเขาก็จะเป็นแบบคล้ายๆเอาพลาสติกเนี่ยมาแปะอีกทีหนึ่งหรือแม้กระทั่งมีลายไม้ด้วยนะผมก็ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันผมแนะนำเนี่ยเรียบๆหรูๆอย่างเงี้ยกำลังดีไม่ขาวก็เงินนะครับเอา2สีแต่ต้องระบุตอนที่ก่อนเซ็นสัญญานะครับจะได้ไม่งงกันอีกเรื่องหนึ่งมีการเว้นระยะจากรั้วตามกฎหมายด้วยคุณผู้ชมนี่ เว้นระยะจากรั้ว 50 เซนติเมตรตามกฎหมายเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนบ้านจะร้องเรียนแต่อย่างใดนะครับ เราก็ทำถูกต้องหมดเนาะด้านหลังตรงนี้นะครับ ผนังด้านที่เราก่อใหม่เราทำการฉาบ skim หมดเลยอัตากล้องเดินเข้ามาหน่อย นี่สามารถเดินได้นะครับฉาบ skim หมดเลยนะครับ เพื่อนบ้านเราก็เว้นระยะจากรั้วเหมือนกันคุณผู้ชมเห็นไหมต่อหลังคาอะไรเหมือนกันใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ โอเค ทีนี้คุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเวลาเราก่อผนังเว้นมาแล้วเนี่ยห้องเราเนี่ยอาจจะได้ประมาณหนึ่งมันอาจจะไม่ได้กว้างจนเกินไป แต่ก็ยังสามารถใช้สอยได้นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยถ้ามุมมองของผมนะทำเป็นออฟฟิศเนี่ยได้เลยนะ เอาโต๊ะทำงานหันหน้าเข้าผนังแล้วก็อี้เนี่ยเรียงไปนั่งได้หลายคนเลย หรือจะเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ ห้องออกกำลังกายก็ได้ แต่ห้องออกกำลังกายมันจะแคบไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ออฟฟิศเนี่ยทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ นี่มีปลั๊กไฟให้นะครับนะแต่ละจุดก็จะมีระยะอยู่นะครับ ประมาณสัก 2 เมตรจุดหนึ่ง2 เมตรจุดหนึ่งหรือ 3 เมตรจุดหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียแล้วกันเนาะเดินมาตรงนี้นะครับ หลังคาเนี่ยเราทำจบมาเลยนะครับ แต่ตรงนี้สามารถเข้าไปที่ห้อง maid ได้นะครับ ห้อง maid แปลว่าห้องแม่บ้าน ถ้าใครบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้คงบอกว่าคงน้อยรายนะฮะที่กวาดบ้านเองถูบ้านเองเนาะดังนั้นเนี่ยก็จะมีห้องแม่บ้านคุณผู้ชมอันนี้เขาล็อกอยู่นะครับ ห้องแม่บ้านก็จะประกอบด้วยห้องน้ำนะครับ แล้วก็ห้องนอนแม่บ้าน หรือห้องที่สามารถเข้าไปที่ service ท่านเจ้าของบ้านได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องน้ำแล้วก็ห้องที่เข้าไปอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่เอาไว้วางเครื่องซักผ้านะครับ เป็น laundry room เนาะตรงนี้ดีไซน์เป็นห้องรีดผ้าก็ได้นะ หรือยังไงก็ได้หรือตรงนี้ถ้ามีแม่บ้านหลายคนก็ต่อมาอีกห้องหนึ่งก็ได้ แล้วแต่คุณ คุณจะกั้น partition อีกชั้นหนึ่งก็ได้เป็นประตูนะครับ อีกชั้นหนึ่งเป็นห้องหนึ่งก็ได้ เพราะตรงนี้จะยาวไปเสมอตัวบ้านเลยนะ ตรงนี้อนาคตเราจะมีประตูกระจกสไลด์คุณผู้ชม ซึ่งสามารถแยกส่วนนะระหว่างเจ้าห้องข้างบ้านตรงนี้นะครับ กับหลังบ้าน เพราะว่าหลังบ้านเนี่ยแท้งน้ำอันนี้ต้องบอกว่าใหญ่อลังการเหลือเกินนะครับ คือของเขาเนี่ยทั้งใหญ่แล้วก็สูงด้วย แล้วก็มีปั๊มน้ำในตัวนะแล้วต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันของ DOS นะครับเขามีระบุให้เลยทำให้กับแสนสิรินะครับโอ้โหแสนสิริตรงนี้ยิ่งใหญ่นะครับ DOS ยังผลิตให้เฉพาะเลย เดินมาด้านหลังอีกนึงคุณผู้ชม พื้นที่ผมกำลังเหยียบกำลังยืนอยู่ตั้งแต่ห้องด้านข้างจนถึงด้านหลังตรงนี้ ลงด้วยเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นน้ำหนักเบา ก็คือโครงสร้างน้ำหนักเบา ไม่ว่าจะเป็นการเทพื้นปูกระเบื้องทำหลังคาเป็นเมทัลชีทฉนวน PU โฟมแล้วก็มีการใส่แผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับเป็นแผ่นโปร่งแสงแบบขุ่นนะเพื่อที่จะให้แสงสว่างเนี่ยส่องผ่านลงตรงนี้ได้ และจุดตรงนี้ก็คือจะเป็นจุด service จะมีก๊อกน้ำจะมี floor drain ดักกลิ่นให้นะครับจะสามารถเปิดบ่อพักขึ้นมาได้ ตรงนี้จะเป็นจุดโซนซักล้าง ล้างไม้ถูพื้นนะครับซักผ้าขี้ริ้วอะไรต่างๆ ได้เลย แม้กระทั่งนะครับ ห้องแม่บ้านเนาะเมื่อซักผ้าให้คุณเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาสามารถเอาผ้านะมาตากบริเวณหลังบ้านตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องกลัวเลยคุณผู้ชมว่านะครับเพื่อนบ้านจะเห็นแบบ ชุดชั้นในกางเกงในตากหลังบ้านตรงนี้ได้เลยนะครับ ผนังฝั่งนี้นะครับไม่ใช่รั้วโครงการนะครับผนังฝั่งนี้ทั้งหมดเราทำการเว้นระยะจากรั้วโครงการมาแล้วก็ทำการกุผนังใหม่นะครับผนังด้านล่างตั้งแต่พื้นขึ้นมาประมาณ1.20 เมตรตรงนี้เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ฉลุร่องแล้วก็ทาสีนะครับตรงนี้ไฟเบอร์ซีเมนต์ฉลุร่องหมดเลย เนาะแล้วก็ทำการทาสีนะครับเก็บหัวน็อตทั้งหมดสังเกตใกล้ๆหัวน็อตแทบไม่เห็นเลยนะครับ ไม่มีหัวน็อตเลยเนาะตรงนี้แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์สามารถเอามาต่อกันได้ก็เรียงเป็นผนังยาวถึงตรงนู้นเลยแต่ด้านบนอันนี้เป็นไม้ระแนงนะครับแต่เป็นไม้ระแนงไฟเบอร์ซีเมนต์มันจะต่างจากฝ้าระแนงที่ผมเคยทำนะไม้ระแนงแบบนี้มันจะมีความหนามาดูใกล้ๆเห็นไหมจะมีความหนานะครับความหนาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ คล้ายๆเหล็กกล่องอะประมาณสัก นิ้วครึ่งคูณนิ้วหรือไม่ก็2นิ้วคูณนิ้วอะไรประมาณนี้นะครับเขามีขายอยู่เป็นไม้สำเร็จรูปแต่เวลาติดตั้งจะติดตั้งยากหน่อยนะครับอย่างช่างเราติดตั้งเนี่ยช่างเราจะเอาสว่านนะครับเจาะเข้าไปเลยประมาณ2นิ้วครึ่งเจาะเข้าไปกับเหล็กกล่องด้านหลังแล้วก็ทำการเก็บรายละเอียดตรงนี้จะไม่เห็นหัวน็อตเลยเพราะว่าทำการโป๊แล้วก็ขัดแล้วจะมีจุดที่ด้านหลังที่เราจะมีรอยโป๊อยู่เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับติดตั้งอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือไม้ระแนงประเภทนี้จะมีราคาที่แพงกว่าไม้ระแนงปกติทั่วไปนะครับเนื่องจากไม้ระแนงประเภทนี้คุณผู้ชมเขาจะมีความหนาของเนื้อไม้ค่อนข้างมากแล้วก็การติดตั้งค่อนข้างยากนะครับตรงนี้ราคาจะสูงกว่าฝ้าระแนงนะครับต้องแจ้งให้ก่อนแต่ก็ให้อารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างเรียบหรูดูดีกว่านะครับ จุด service เราไม่สามารถปล่อยผ่านได้คุณผู้ชมอันนี้คือจุด service ฝาสแตนเลส2จุดอันนี้นะครับเป็นจุดที่สามารถขันน็อตเปิดขึ้นมา service ได้เลยนะครับไม่ว่าจะตรงนี้ก็เหมือนกันนะตรงไหนที่มีจุด service เราดูแลให้หมดทุกจุดเลยนะครับเดินไปเรื่อยๆคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าผนังนี่เลอะเทอะเปื้อนนะตรงนี้เราทำการเก็บงานให้ใหม่ให้เรียบร้อยหมดอยู่แล้วตอนเราส่งมอบงานนะครับอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมจุดที่วางเครื่องซักผ้าซึ่งสามารถวางได้ถึง2เครื่องเลยนะครับตรงนี้เราต่อก๊อกขึ้นมาแยกมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งมีปลั๊กไฟอีก2จุดนะครับ2เครื่องนี่สบายๆเลยเนาะด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นประตูเหล็กนะครับเป็นประตูเหล็กกล่องซึ่งต้องบอกว่าเหล็กกล่องอันนี้เราใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้วเนาะเราก็ข้างบนก็เป็นบานตายข้างล่างก็เป็นบานเปิดเป็นขนาดใหญ่เลยคล้ายๆประตูเหล็กดัดเนาะก็ให้อารมณ์เรียบหรูดูดีตรงนี้อาจจะดูแบบทึมๆไปนิดนึงนะแต่ถ้าเปิดไฟแล้วนะครับมันก็จะดูสว่างแต่ถ้าตอนกลางวันเนี่ยสว่างมากเนาะก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันใครชอบไฟ warm light หรือจะเอาอะไรมาตกแต่งผมว่ายังไงก็สวยนะครับเดินมาอีกนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่ทำการแยกส่วนกันซึ่งด้านหลังสุดตรงนู้นจะเป็นประตูกระจกสไลด์ปิดเนาะแต่ว่าตรงนี้ทั้งหมดเลยจะเป็นโซนเปิดโล่งทั้งหมดนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าฝั่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับโซนแบบ recreation อ่ะแบบมานั่งเล่นมาอะไรได้มาจิบชาจิบกาแฟได้เพราะว่าตรงนี้ถ้าเจ้าของบ้านดีไซน์แบบเป็นระแนงโปร่งให้อากาศถ่ายเท นะครับอากาศก็จะถ่ายเท flow เข้าไปที่ตัวบ้านของคุณลูกค้านะตรงนี้เป็นหน้าต่างบานใหญ่สามารถเปิดหน้าต่างออกมาได้และอากาศเนี่ยก็จะไหลเวียนจากหลังบ้านเนี่ยไปที่หน้าบ้านนะครับหน้าบ้านเปิดประตูก็จะ flow หน้าหลังก็จะ flow เข้าหากันทั้งหมดเลยนะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ยังคิดเขาเรียกว่ายังคงคอนเซปต์เดิมนะครับลงด้วยเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดเลย17ต้นก็คือรอบมาตรงนี้เลยและผนังตรงนี้นะครับตรงรั้วเราก็ใช้เป็น ไฟเบอร์ซีเมนต์เซาะร่องเหมือนเดิมนะครับด้านบนก็เป็นไม้ระแนงเหมือนเดิมนะครับแต่ที่ต่างกันก็คืองานตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นงานที่เรามุงด้วยแผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับเป็นแผ่นโปร่งแสงคล้ายๆกับกระจกเนาะแล้วก็ตีด้วยไม้ระแนงอีกนะครับเพื่อที่จะให้ แสงเนี่ยส่องลงมาได้น้อยลงเนาะก็จะมีไม้ระแนงช่วยชะลอแสงนะครับสังเกตตรงนี้ได้เลยแสงเนี่ยจะเข้ามานิดเดียวเองนะครับไม่ค่อยเยอะมากเนาะ ก็ต้องบอกว่าใครที่ใช้เป็น แผ่นไฟเบอร์กลาสหรือแผ่นโปร่งแสงอะไรก็แล้วแต่อยากติดตั้งไม้ระแนงก็จะเป็นการติดตั้งไม้ระแนงหน้างานประมาณนี้นะแต่ต้องบอกว่าไม้ระแนงอันนี้ราคาจะสูงกว่านะครับเส้นหนึ่งหลายร้อยเลยเนาะก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณคุณลูกค้าด้วยนะครับเดินมาอีกนิดนึงคุณผู้ชมตรงนี้เป็นการ เก็บงานหัวน็อตคุณผู้ชมสังเกตไหมว่ามีการโป๊สีขาวๆเนี่ยนะครับเต็มไปหมดเลยตรงนี้ก็จะโป๊เยอะหน่อยนะครับ รอยโป๊ต่างๆตรงนี้นะครับเราจะทำการโป๊ด้วยอะคริลิก sealant แล้วก็รอแห้งจากนั้นขัดด้วยกระดาษทรายแล้วก็มาเก็บงานด้วยสีจริงนะครับ ตรงนี้ก็คือยังไม่ได้เก็บงานเนาะแต่ส่วนที่เก็บงานไปแล้วก็คือตั้งแต่เดินมาเลยตรงนี้ก็เก็บงานหมดแล้วนะครับรายละเอียด detail ตรงนี้จะใช้เวลาค่อนข้างหลายวันในการเก็บงานซึ่งจะต่างจากไม้ระแนงที่เราใช้กันทั่วไปนะครับก็ต้องบอกว่าราคาต่างกันนะครับระยะเวลาการทำงานก็ต่างกันเหมือนกันแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ก็ต่างกันเนาะ หน้างานตรงนี้มีกันสาดยื่นออกมาอีกประมาณ1เมตรแล้วก็ตรงนี้ก็สรุด้วยไม้ระแนงนะครับด้านหลังทั้งหมดเลยคุณผู้ชม ใส่รางน้ำสแตนเลสนี่เป็นรางน้ำสแตนเลสตากล้องเห็นไหมเดี๋ยวต้องมองจากด้านหลังเนาะเราเว้นระยะจากรั้วมาคุณผู้ชมนี่มีการเว้นระยะจากรั้วมานะครับมีการเบิ้ลผนังใหม่เว้นระยะจากรั้วซึ่งตรงนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวเพื่อนบ้านจะร้องเรียนด้วยนะทำทุกอย่างให้ถูกต้องทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้คุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เปิดโล่ง นะครับเป็นสนามหญ้าอากาศก็จะถ่ายเทได้ดีนะครับใครที่สนใจต่อเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ID Line จะอยู่ด้านล่างตรงนี้หรือโทรที่เบอร์ 088-1044-888 นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ